กันผัวถือกท้องเว้าม่วนอยู่ดอก
เอา
ว่าแม
เอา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 คุณลอยมาจั่งใดครับบัดนี้เอ้า
่งแม่คุณ แตกสวดสวดแล้วบัดนี้ แตกสวดสวดแต่ยกกันน่ะไม่อยากโตบ่ โอ้ยไปแล้วเราบ่ทันมันน่ะ ไปกินข้าวก็ไปได้ที่เก้าละนั่นมันม้อนไปแล้วมันม้อนไปแล้ว เนี่ยจับตาก็แลกก็แลก หัวจะว่าเข้ามาสามต่อหัวเจ็บที่ได้อยู่
เอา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 มาบัดนี้ครับเต้นแล้วครับ สองตัวครับผมเต้นเก่งแรง
เรียนสอบได้วันนี้มันเจ้าได้วันนี้
สวัสดีครับพบกับผมเป็กอีสานในต้อยครับ นะครับมื้อนี้มาอยู่ที่ น้ำพองนะครับ
มาช่วงแม่ลูกเอ้ย นั่นฮอดแล้ว
น้ำพองกะ มาอีกแล้วรอบนึงแล้วครับผมนะครับ น้ำพองมาอีกเนาะ จากที่ฝนตกนะครับอยู่ทางจังหวัดเลยนะครับเท่าที่ผมได้ไปติดตามนะครับทางแฟนเพจนะครับ คนฮักภูกระดึงนะครับ เห็น บาง 2-3 มื้อนะครับฝนตก นะครับ ที่นี่น้ำก็สอดมาอีหลีครับผม มาเบิ่งนะครับยายกุ่นอยู่ฝั่งพูนนะครับผม ฝั่งเก่าเพิ่นล่ะ ปกติฝั่งพูนที่เป็น ของตากลนะครับมื้อนี้ตากลบ่ได้มานะครับ เอ้าบาดนี้ฟ้าวเว้ย ก็
มาเป็นบาท
น้ำไหลบ่แห้งเท่าใดครับผมนะครับน้ำวันนี้ไหลบ่แห้งเท่าใดเนาะ แล้วก็น้ำหัวนี้น้ำพวยมานำครับผม เลยสิ ชะลอความแห้งของน้ำพองในจักหน่อยครับผมน้ำพวยไหลตัด ข้ามมานะครับ มื้อนี้ออกมาในตอนเช้าๆนะครับผมปลา ก็ถืกอยู่คือเก่าล่ะครับผมบาดถืกบาดบ่ถืกนะครับ <coughs> มันบ่ได้ถืกคือจั่งช่วงน้ำแห้งเท่าใดนะครับผม อันนี้น้ำน้อยนะครับ มาน้อย
โอ้ฮ้อน ชุด
เอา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 
ชุด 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 อ่า
เอา มาปะนะครับเต้นแล้วครับ
ปิ้นเก่งแท้วะ
สองตัวครับผมเต้นเก่งแฮง
ปิ้นออกไปได้เลยบัดนี้ มันบ่รอด10 ศอกแล้วเนี่ย10 ศอกแล้วนี่
เออ12ได้ว่าตีว่ามันเก้าได้ว่าตี
อืมบ่ไม่เป้าเด้อ
เห็นป่ารอดว่าแล้วก็นั่งเบิ่งอ่ะ ได้หาตัวอยู่ดอกเห็นว่า นะ3 เซนก็จังสิล่ะมันก็กินปลาตัวใหญ่เด้จักหน่อย ว่าเราเกิดว่ามันก็รอดดีด้วยซื้อสองปานมันย้ายไปสั่น
ครับ โดด นะครับ ปลาซอยครับผมมาโดด ดี คือเก่ามันครับ
สองเส้นหายหน่อย
เออแม่นอยู่ย้ายสองป่า2 เซนนี่หลายๆเนาะ แค่2 เซนหามันยังรอดคิดว่าสั่นรอด
มันหลุดคือมันบ่หลุด
ลอยไปเบิ่งหัว
ลองมาลอยเบิ่งเนี่ย
ลอยเบิ่งรู้นี่กำลังตั้งกล้องอยู่นี่จะได้จับคนลอยน้ำเนี่ย โอ้ปลามาให้จับเนี่ย โอ้ตัวบักใหญ่ยกกันแล้วมันสิเส้นออกนิดก่อน ว่า หาเที่ยวครั้งเนี่ยบ่ขึ้นบัดนี้ บอกกับมันเสาเต้นแล้วมันใครอยู่ดอก มันจะขึ้นคุลูคุลูอยู่กับมันเสาเต้นย้ำมันเต้นแล้วมันก็จะสั่ง ยังบ่ย้ายป่านมาเมื่อนละ รวด แต่เก่ามันมาสิเขายกขึ้นมันถือได้เนาะป่าเนาะ เดี๋ยวหางเธอเรายกขึ้นไปยัง โอ้ยย่อยลงไปแล้ว
โอ้ย ท่านได้ปลาพ่อเครื่องโลอยู่
เอา เนี่ย ต้นเสียบปั๊บไปจ้อย อันนี้ก็สิออกคือเก่า พอเอาเสียบลงเครื่องแล้ว
ปลาช่วงนี้นะครับถือบ่ค่อยหลายเท่าใดเนาะก็ เอามานำเสนอกันนะครับช่วงที่ปลาถูกแน่นะครับบ่ถูกแน่นะครับ มาผสม ประสานนะครับนำเสนอใส่กันเนาะมันน้ำห้วยนี้บ่เท่าใดครับผมปลา
ส่วนหน่อยนึงมันเอาห้อง นี่ท่านก็จะไปสอบรถว่าเมียคนช่างมาสอบรถแม่ ว่าได้บ่ได้อยู่หรอกเนี่ยเครื่องโตหรอก แล้วเที่ยเขาดึงมัน มันก็รอดปัดก้อนหรอแม่ เอาจับหางเที่ยเขาจับดึงมาที่มันออกไปแล้ว แล้วมันดึงจะดึงมาตกป๊อก เตรียมตาเตรียมตา ไม่ได้ก่อน ผู้เดียวมันนั่งก็มันเตียงมัน มันไปคน นี่สีเอิ้นหลานบุกหลานบ่เนาะ เบิดแหนมไปเตะบอล วันมาเขาทีมหนึ่งในสายไปสั้นเด้ มันว่า เมื่อวานก็บอกง่ายกระโทน ให้มีดจันเติมโทรศัพท์ให้พุทธไปหอดไปคว้าป่าพอดี ยายเอาเงินให้แน่ เงินค่าเติมโทรศัพท์ให้ไอ้เฟิร์สมาสั่นเอากูคว้าป่ายกบ่แล้วฮะย่านจะไปเอาไปน้องหัวหานี่ก็ได้สิดอก กูคว้าป่ายกก็เลย เติมโทรศัพท์ไอ้เฟิร์ส120 บาทมาสั่น มันก็เป็นแต่อยากเราไปยกได้เนาะมันเต้นอยู่ในเขื่อนมองตื้อสะดุ้งรถตั้งเนาะเราก็อยากไปตัวสะดุ้งใหญ่ก็ได้ เต้นดงดงอยู่ว่าเศร้าเนาะ บ่ เราไม่ได้ไปหรอกเราเรียกว่าซื่อๆมันเต้นอยู่รอดรอดที่รอบมองใต้สะดุ้งตั้งสะดุ้งเนาะมันก็เต้นดูเนาะ
โอ้ต่ำพ้นเดียวป่าแม่
กันผัวเถือกท้องว่าม้วนที่หรอก
โอ้ตาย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 
เอา
ว่าแม่ว่าแม่คุณอ่ะ
เอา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 คุณลอยมาจากไหนครับบัดนี้เอา
แตกสวดสวดแล้วบัดนี้
หัวกันมาย้ายนี่หัวกันมา
แตกสวดสวดแต่ยกกันน่ะไม่อยากโตบ่
มาต้น
ไหวไปแล้วยกว่าทันมันน่ะ ไอ้ติดท้องลืมก็ไปได้ที่โต้ละนั่นมันบอดไปหรอกมันบอดไปหรอก เต้นจับตาปลแลดปลแลดอะไรเนี่ย หัวจะว่าคือมาสามตัวหัวเจ็บที่ได้อยู่ ตอนเจ้ามันยกกันคอยไปยกนั่นน่ะ อยู่ไส ทำไว้เนี่ย ตัวใหญ่บ่
โอ้ยจะเปลืองหลายเนาะ
เอาไปกำยังสั่นมาได้ถุงไว้สิแม่ โอ้ยหามึงเอ้ย
เขาบอกหยังก็เสียหมดตาบ่เห็น
ที่เลี้ยงก้อนมาเพื่อออกได้ไปกำขังไว้ในถุงไว้สิเนาะ ที่ไก่เขาได้ย้ายเติบเขาได้ย้ายสามตัว สามตัวโลแล้วเด้อ นุสานะ สามตัวโลสองขีดโลเด้อ
ว่านี่สิ คำว่านี่
เอ้ยไม่สู้แล้ว ที่โรงงานไปไหนเป็ด
บ่ทันได้กินอยู่ครับ
เอากินก่อน
ฮ้อนอีหยังขนาดนี้วะ
ห่อนข้างอี
มันได้
ตายตายตาย
ตากข้าวบ่ผู้ใหญ่บ้าน
ขึ้นเสียงยังมีลมอยู่เด้
ยายได้ตากตายอยู่นาตรงนึง
แห้งๆได้ข้ามาจักแล้วแล้วครึ้มมื้อนี้โอ้
วันนี้แดดอยู่ดอกมัน
มื้อนี้แดดดีอยู่เบิดมื้อล่ะ
วันแดดเช้าอยู่จัง
แต่ว่าฝนสิตกประ
มันจะตกบ่ติ
บ่ายสองครับประมาณนี้มื้อนี้
แม่น หมู่บ้านนี่อยู่นี่ตกเด้บัดนี้ป้าตาว่ามันไม่ย้ายไปกู้ค่าเจ้าแม่ว่าซั่นผลที่ห้ามค่าเจ้าซั่น โอ้ยบ่ไปแม่นล่ะเธอสิเล่นฮอดบ้านมันก็เปียกแล้วล่ะวะ
อันนี้คือมาดูแต่ว่าน้ำมา
วันนี้ไปถามซุมอยู่บ้านว่าฝนบ่ตกพะนะ เอาก็ดีแท้ว่าตากข้าวไว้บ่ได้ไปกู้อะ ป้าตาว่าเจ้าไปกู้อยู่นาเด้อก่อนว่าซั่น ไปกู้อยู่นาแล้วค่อยไปกู้อยู่บ้านว่าซั่น โอ้ยแต่แม่สิเปียกบ่เปียกแต่ว่าบ่ไปแม่นดอก
ช่วงใดล่ะยาย
อะไร
ช่วงไอ้ จักโมงเมื่อวานเนี่ยที่ว่าฝนตกอยู่นี่
ฝนตกอะ เออประมาณบ่าย 2 โมง
บ่ายสองโอ้
อ่า อยู่บ้านบ่ตกจักหน่อยว่าซั่นทางยายสวนน่ะ เชือดเชือดเชือดถั่ว โอ้ยตกปกเป๊กปกเป๊กกับบัดนี้ มาแล้ว <laughs> ยืนเป่ามันก็ไปตามันฮ้อนเนาะ ฮ้อนแล้วสูก็ยืนเป่ามันก็ฮ้อนเนาะ
คุณลงคุณแรงมาเดือด
โอ้ได้ห้าตัวนะวะเนี่ย
เอาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
เดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวก็ถึง10ปะเตีย มายืนเฝ้าไลฟ์ก็ฮ้อนแดดเนาะมันก็จะตายแดดตัวคนน่ะ
ว่าได้แช่น้ำมันก็สิบ่ฮ้อนคือว่าล่ะ
แม่นกันหมวกก็ได้บ่ใส่ มันเต้นไปแล้วเห็นบ่เขาจะกินสะดุ้งอ่ะ มันมาหมู่เด้มันเต้นมันเสีย มันไปแล้วเห็นบ่ นั่นน่ะนั่นน่ะแล้วโอ้ยเต้นกลับออกไปเบิดเลย <laughs> บ่ได้จักตัว
เสียงเต้นว่าซั่น
กูว่าแล้วว่ามันเต้นซับตาซับตาออกว่ากันมาเป็นหมู่กันเป็นจังซี่ หมู่เป็นยังหมู่ตัวน้อยบ่ได้จักตัวเนาะ มันมีจักตัว
โอ้เหลี่ยมตา เหลี่ยมตา แต่ละตัวปลา
มันนะ ป่าหมดคักหมดแน่เว้ย
น้ำไหลจั่งซี้งวดวันหนึ่งหั้นก็คือจังหวัดว่า
เนาะมีป่าคนนี้เนาะ
มันมีปลาอยู่
อ๋อหมดบางนึงมีป่าคนนี้เด้นี่น้ำซ้ำนี่บอกว่าก้อนถึกแล้วเด้นี่
ครับ
โอ้ยเนาะหอดใส่ถังสุดท้ายเห็นไหม
ก็เบิ่งเงินย้ายยกนี่เนาะเตียกสวดสวดข้าวเดียวเนาะ ตายกอยู่ฝั่งนั้นถือว่าเป็นบัตร10กว่าก็ถึกเนาะ ก่อนหาทุ่มมันก็ได้ป่า2 กิโลกว่ามันออกมา เลิกแล้วนางจุบแล้วมันก็ออกมา
ครับ
มันว่าป่าถึงแม่สั่นอีกก็แม่นั่น ผู้ยันนี่ว่าพี่หลอกหลอกมันว่า แตกสู้สวดมันขึ้นมากับตาตาก็ยกสะดุ้งอีอ่อนนี่มัน แตกสู้สวดบริขึ้นวังบักควาย ป่าว่ามันสิออกตาย มันสิขึ้นเมื่อเต็มขึ้น
ครับ
สวดสวดอยู่ บัดนี้ยังไปเบิ่งเต้นดงแดงดงแดง เขายกขึ้นนี่ ปดแปดปดแปดออกเต้นออกบัดนี้ยกขึ้นเดี๋ยวจะได้ตัวสองตัวสิล่ะ
อ๋อ
ป้าดมันขึ้นก็จะอ่อนป่าขึ้น
ปลาอยู่ อั่น <coughs> อยู่ไฟหลายครับ
ป่าน้ำล้วน แม่นมันจะขึ้นหุ่นละมันขึ้นมันแตกสวดสวดขึ้นไปนั่นแม่
ครับ
บอกตาไปยกกันทางย้ายฝุ่นแล้วบ่ไปไงแม่นไปมันก็สิบ่ค้าแต่มื้อเช้าก็ถือค้าคือกันนั่นบ่ค้าสิ ป่ามันป่าน้อยป่าสองสิ แล้วมันขึ้นว่อนฟังนั่น ขึ้นก็ขึ้นลงก็ลง มันก็มาใหม่ นั่นคือบ่เต้นเสียบ่ได้จักโต เต้นเต้นบ่ได้เต้นซักออกไปเลยออกไปเลยเต้นสองตัวสามตัวออกไปเลยออกไปเลย บ่เหลือจักโตเนาะ มันบกก็สิบ่บกหลายดอกเพราะว่าน้ำมันตกฝนตกมาไล่ๆกันอยู่นะ
ตกตั้งแต่มื้อก่อนนี่ครับ มื้อวานนี่มันตกแต่ทางอั่นเรานี่แหม วานนี่มื้อคืนนี่บ่ฮอดทางพู้น
มันบ่ฮอดมาตกแต่เราออกแอบเพราะ
แต่ว่าอั่นที่เห็นมันแหล่อยู่ทางพู้นล่ะหว่าง มื้อก่อนหรือแม่นมื้อใดแหน่ มันฮอดอยู่ทางพู้น
น่ะพอมันเต้นแล้วมันจับตาออกไปเลย ว่าจะสะดุ้งอันสะดุ้งปลาทิพแก้วมันตามใส่ก้นมัน ไหนใช่ไหม เอาแต่ลูกน้อยมามัดติดเลยเนี่ย
ช่วงนี้นะครับน้ำก็ยังบ่ขึ้นหลายเท่าใดนะครับก็ ปลาก็บ่ได้ มีหลายนะครับ <laughs> โดดเทื่อละโตสองโตนะครับผม
ตัวโดดแต่ย้ายมาแล้วป่าน่ะ นั่นเห็นบ่เต้นแล้วมันซุกตาออกไปเลยเห็นบ่ เต้นมาแล้วก็ซุกตาปั๊บซุกตาปั๊บ ขนาดมา ปลาก็สิหมดหญ้ามันนั่นล่ะ สร้างแล้วก็บุกป่าเนาะ ขึ้นบ่กล้าบุกป่าเนาะ
แต่นะครับผมกันมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ